ท่านข้าวชาวใต้ข้าวเรกมาเลไล่หน่วยงานรบบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ที่ห้องแสดงใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีตำบลขุนทะเลอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีไล่หน่วยงานรวมบันทึกเทปถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งบันทึกเทประหว่างแรแต่ว่านะครับยี่สิบสามพฤษภาคมถึงยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมครับเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยมีนางทัศนียาพรดวงแก้วผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีคอยอำนวยความสะดวกในการผลิตนะครับแล้วก็พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนครับ
โดยในปีนี้ค่ะมีหน่วยงานเข้าร่วมบันทึกเทปถวายพระพรประมาณ ห้าสิบห้า หน่วยงานค่ะซึ่งผู้เข้าร่วมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนเนี่ยยังต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า กันอย่างเคร่งครัดค่ะเรามีการกำหนดจำนวนผู้ที่จะมาเข้าร่วมบันทึกเทปไม่เกินคณะละสิบเอ็ดคนแล้วก็ทุกคนค่ะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลารักษาระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ตามมาตรการที่กำหนดอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
อืม
ก็ตลอดสัปดาห์นี้แล้วนะพี่เบาเกลียงเราก็จะมีการบันทึกเทปถวายพระพรนั่นเองค่ะ
ครับ